ค่ะเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆมารอให้แม่ เทอาหารให้นะคะ กินมุมใครมุมเรานะคะ นี่ก็พ่อบรรอายนะคะ ถ่ายพ่อบรรอายนะคะ ซูมนะคะ ซูม เมื่อกี้นี้ซูมนะคะ เมื่อเช้านี้คุณหมอก็ไลน์มาตอนประมาณเก้าโมงว่า น้องชายเย็นเขาผ่าตัดทำหมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอฟื้นตัวนะคะ ก็ขอให้น้องฟื้นตัวมาได้ดีปกตินะคะ จะได้ไปรับน้องช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายกับแม่น้อยนะคะ จะ หวังว่าคงจะไม่ทุลักทุเลเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ นี้เจ้า เจ้าสีสวาทนะคะ น้องสีสวาทเป็นตัวเมียนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่นุกอยากทำหมันให้น้องมากๆนะคะ เพราะว่า น้องเป็นตัวเมียแล้ว อีกไม่นานคงจะติดสัดนะคะ อีกไม่นานคงจะติดสัด อยากให้เขาได้ทำหมันนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำไหมนะคะ คือนุกก็จะ ขอความเมตตาไว้ตอนนี้เลยค่ะ ว่าอยากให้น้องได้ทำหมันนะคะ น้องสีสวัสดตัวเมียตัวเนี้ย เพราะว่าอาจจะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ครบเมื่อไหร่ มีค่ารถพร้อมไปก็จะเอาน้องไปทำหมันนี่เจ้าส้มเป็นตัวผู้นะคะ
ส้มนอนไหมคะ
เจ้าส้มนี่ไข่นิดเดียวนะคะ ไข่นิดเดียว น่าจะ สงสัยถ้ายังไม่ทำหมันก็น่าจะเป็นอาการของทองแดงนะคะ ที่ว่าไข่ไปหลบอยู่ตามช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายเสือน้อยให้ชมอยู่นะคะ น้องเสือน้อยเขาทำหมันมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำหมันให้เขานะคะ เนี่ยน้องสีสวัสดเนี่ย เผลอๆเขาจะไปออกลูกแล้วก็พอลูกโตเนี่ยเขาจะตามแม่เขามาหมดเลย นั่นมันหมายถึงจะมีแมวเพิ่มขึ้นนะคะ มีแมวแถวนี้เพิ่มขึ้น หรือไม่ก็บ้านเราเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วลูกเขาก็จะถ้าเป็นตัวเมียก็จะออกลูกออกหลานมาอีกนะคะ ไม่รู้ว่านุกคิดเยอะไปหรือเปล่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้ก็จากลมพายุเมื่อวานนี้ก็เกะกะมากนะคะ ใบมงใบไม้อะไรเต็ม ยังกวาดไม่เสร็จเลยนะคะ ยังกวาดไม่เสร็จเลย รีบทำคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะสายไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวทุกท่านจะไม่ได้ชม แล้วก็อา อาจจะนุกอาจจะไม่ได้ อ่า ยังไงล่ะ ถ้าเราลงคลิปช้านะคะ ทุกท่านก็จะได้เหมือนกับ ได้ชมช้า แล้วก็ โฆษณาก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วนุกก็ผ่านกฎ YouTube แล้ว แล้วก็ได้ค่าโฆษณาจากคลิปของตัวเอง วันละ วันละไม่ถึงเหรียญเลยนะคะ ก็ต้องแบบสะสมไว้นะคะ สะสมไว้ สามเดือนกว่า สี่เดือนถึงจะได้ร้อยเหรียญครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครให้เมตตา Super Thanks มาเนี่ย นุก นุกคือณวันนั้นนุกจะดีใจมากนะคะ นุกดีใจมาก เพราะว่า กว่าจะได้แต่ละเหรียญน่ะค่าโฆษณาเนี่ยมันน้อยค่ะมันน้อยนี่พี่เสือของเรานะคะ คุณหมอตัดผ่าไข่ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเสือน้อยเขาก็กินน้ำกินอาหารได้ปกตินะคะ กินได้ปกติเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณในความเมตตาอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปเคลียร์กรงเด็กๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ